กินครับน้องก็ร้อง
เงียบเดี๋ยวพ่อมาแล้ว เงียบก่อนเดี๋ยวพ่อมาแล้ว เงียบ เงียบก่อน เงียบแกสิเงียบ โอ้ยแกไม่เนี่ยมันก็ร้องอยู่นั่นแหละ อืมเดี๋ยวพ่อมาแล้วนะ เล่นรถกับพี่ตุ้มมงป่ะล่ะ เอาป่ะล่ะเล่นรถป่ะล่ะ อืม เออแม่
มาแล้วครับเริ่ม
ไปเขา ปากเหว
ตุ้มมงลูก
โอ้ยทำไมซนจังล่ะน้อง
ตุ้มมง ตุ้มมงลูกพ่อ
เห็นพ่อกลับมาพอดีแฟนคลับร้องไห้ตามคุณผู้ชม
ถึงแม่อะ หนูอะ
ตุ้มมงลูก
จ๋าแม่จ๋าแม่หนูอะ
พ่อเห็นตุ้มมงเลี้ยงน้องแล้ว พ่อก็อดคิดถึงแม่กาวินไม่ได้ พ่อไม่คิดเลยว่าแม่กาวิน ที่จะกล้าทิ้งเราไปได้ แต่ตุ้มมงไม่ต้องเสียใจนะลูก
จ๋าแม่หนูอะ
เพราะนับตั้งแต่วันนี้ไป พ่อเริงชัย จะเป็นคนดูแลตุ้มมง ช่วยตุ้มมงเลี้ยงน้องเองลูก พ่อสัญญาว่าพ่อไม่ทิ้งตุ้มมงกับน้องไปไหนแน่นอนลูกตุ้มมง ไม่ต้องร้องไห้นะลูก ตุ้มมงเอ้ย
ครับ
พ่อมีเมียใหม่แล้วลูก
เอาเลยครับ
ไม่เอาลูกตุ้มมงไม่ร้องลูกฟังพ่อก่อนตุ้มมง พ่อมีเหตุผลนะลูกนะตุ้มมง พ่อมีเหตุผลลูกฟังพ่อก่อน ตุ้มมงฟังพ่อก่อนลูก
แม่ไปยังยังไม่ทันไรเลยพ่อเมียใหม่มีเมียใหม่แล้วโถ่เหี้ยพ่อ
นี่ตุ้มมงไม่ดีนะลูกไม่เอาไม่เอาไม่ว่าพี่ตุ้มมง
ไม่ต้องมายุ่งเลยไม่ต้องมายุ่งเลย
โอ้ เจ็บนะลูกตุ้มมงฟังพ่อก่อน
พ่อจะตายแล้ว
อย่าตุ้มมงอย่าลูก โอ้ยตุ้มมง มีสติก่อนลูกไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม้มันมันมีคมนะลูก โอ้เป็นรอยหมดเลยตุ้มมงเอ้ย
ใหม่แม่ใหม่
ไม่เอาลูก มาทำแผลยังไง
แม่กัน
พ่อไม่ได้ตั้งใจลูก
ใจ
พ่อกับพี่ พ่อขอโทษ
ประตูประตู
ตุ้มมงฟังพ่อก่อน
มีประตู มีประตู
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร พ่อขอโทษนะลูกนะตุ้มมงฟังพ่อก่อน พ่อไม่ได้ตั้งใจลูกพ่อไม่ได้อยากมีแต่เจ้าน่ะเขายกให้กับพ่อพ่อปฏิเสธเจ้าเขาไม่ได้จำเป็นที่ต้องรับเขาเข้ามาอยู่ในบ้านเรา ตุ้มมงรักพ่อไหมล่ะลูก ถ้าตุ้มมงรักพ่อตุ้มมงน่ะก็ต้องรักแม่ใหม่เขาด้วยนะลูกนะ
แล้วแล้วแม่แม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงจะเข้ากันได้ไหมเนี่ย
ได้สิลูกตุ้มมงถึงโบราณเขาจะว่าแบบนั้นแต่เราก็สามารถทำให้เราเนี่ยเข้าใจกันได้นะลูกนะมันอยู่ที่ตัวเรา และก็อยู่ที่แม่เขาเดี๋ยวเอาแบบนี้พ่อเนี่ยจะเปิดโอกาสให้ตุ้มมงออกไปต้อนรับแม่เขาเข้ามาในบ้านมีโอกาสได้คุยกันก็ทำความรู้จักกันให้สนิทสนมเพราะว่าแม่เขาต้องเข้ามาอยู่ในบ้านเราอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่เขาจะได้ช่วยตุ้มมงเลี้ยงน้องด้วยไงลูกตุ้มมงจะได้ไม่เหนื่อยไงลูกดีไหมลูก ฟังรู้เรื่องนะครับ แล้วตุ้มมงก็ ต้อนรับแม่เขาให้ดีๆทำให้ดีๆอย่าเสียมารยาทอย่าก้าวร้าวเด็ดขาดถ้าไม่อย่างนั้นแม่เขาจะว่าถึงพ่อถึงแม่ได้ ทำดีๆนะลูกนะตุ้มมงพ่อฝากด้วยนะลูกนะแม่เขาอยู่หน้าบ้านนะลูกพ่อไปอาบน้ำพักผ่อนก่อน นะลูกนะ นะลูกนะลูกตุ้มมง
เอา
ดูที่ว่าเจ้าตุ้มมงกับเมียใหม่ของพ่อเขาจะลงรอยหรือไม่ครับพี่น้อง
อันนี้นะ มัน มันลอง